ใครชอบทานฟักเขียวบอกได้เลยว่ามีประโยชน์มาก สิบ ประโยชน์จากฟักเขียวที่คุณไม่ควรพลาด สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำฟักเขียวยาเย็นสมุนไพรไทย ที่ได้รับความนิยมมากในการนำมารับประทานเพื่อดูแลสุขภาพครับ แต่น้อยคนนะครับที่จะทราบว่าประโยชน์ของมันมีอะไรบ้าง เราจะมาแจกแจงให้คุณรู้จักกันครับ สิบ ประโยชน์ของฟักเขียวมีดังต่อไปนี้ครับ ช่วยลดอาการอักเสบของผิวพรรณ มีส่วนช่วยทางอ้อมในการบรรเทาโรคกระเพาะอาหาร มีส่วนช่วยดับกระหายคลายร้อนได้เมื่อรับประทานเป็นประจำ ลดอาการอักเสบของร่างกาย มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการปัสสาวะและอุจจาระ ไม่สะดวก มีส่วนช่วยขับเสมหะ มีประโยชน์ช่วยบรรเทาอาการไอ มีสรรพคุณช่วยบำรุงโลหิต ลดอาการบวมน้ำบรรเทาอาการอักเสบ มีสรรพคุณทางอ้อมในการช่วยบรรเทาอาการริดสีดวง และนอกจากนี้ยังมีฤทธิ์เป็นสมุนไพรไทยช่วยบรรเทาอาการท้องเสียท้องร่วงอย่างรุนแรงครับ สำหรับท่านใดติดตามคลิปเราเป็นประจำ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ